สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้นิสากะมีเมนูง่ายๆมานำเสนอพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะค่ะ นั่นก็คือผัดดอกกระเทียมป่าใส่กุ้งค่ะ ช่วงนี้ทางยุโรปดอกกระเทียมป่ากำลังออกค่ะ เป็นอาหารหรือเป็นเมนูที่ยอดฮิตเลยค่ะในขณะนี้ โดยเฉพาะเยอรมันค่ะ หน้าตาเขาก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นิสาก็เด็ดเอาแต่อ่อนๆเนาะค่ะ เพราะว่าออกหลายคักค่ะ ไปลงมือผัดเลยเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นกะเปิดไฟใส่น้ำมันเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ นะคะ แล้วก็ซอสนะคะ ฝาเขียวค่ะ เสร็จแล้วใส่นี่นะคะ เลยค่ะ ค่ะ เติมน้ำได้เนาะค่ะ แต่ว่านิสาบ่เติมค่ะ นิสามักจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ ในระหว่างผัดเปิดไฟให้แรงสุดเนาะค่ะ ผักกับกุ้งสิบ่ได้อมน้ำมันค่ะ แล้วก็สิได้หอมก้นกระทะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ น้ำก็สิคลุกคลิกแหน่จักหน่อยค่ะ พอดีเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าจะเต็มจานไปค่ะ
จัดจานซะหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ผัดดอกกระเทียมป่าใส่กุ้งเนาะค่ะ ของนิสานะคะ ร้อนๆเลยค่ะ